วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ มาลุยกันต่อตอนที่3นะครับสำหรับพระนะฮะเจริญพร68หลวงปู่คีบรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่นี่ครับนะเรามาลุยกันพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID Line และเบอร์โทรนะครับสามารถสั่งมาได้เลยครับนะเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่นะโทรมาได้หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับมีนะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับนะติดต่อโทรกลับได้เสมอนะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยพี่รายการที่1ครับนะอีกตอนที่3นะครับเรามาลุยกันพี่นะครับว่ามีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับสำหรับตอนที่3นะครับ รายการที่1นะครับเปิดออกมาครับพี่ โอ้โหรายการนี้เหมือนเนื้อเงินเลยพี่โอ้โหกระไหลเงินครับ รายการนี้เป็นกระไหลเงินพี่นึกว่าเนื้อเงินครับ มาชมกันพี่ความสวยหน่อยครับโอ้โหกระไหลเงินลงยาธงชาติพี่ผมนึกว่าเนื้อเงินออกแล้วนะครับเนื้อเงินออกโอ้โหเลข8ครับ รายการนี้ขอต้องขอนะครับน้องต้องขอที่400 บาทพอพี่แบ่งปันให้ครับเลข8 400 บาทลงยาธงชาติหน้ากากเพชรเสมือนจริงพี่รายการที่1นะครับขอที่400 บาทนะครับ โอ้โหนี่ทีเด็ดนะองค์แรกก็ทีเด็ดเลยครับนะต่อมาฮะรายการที่2ครับ รายการที่2ครับโอ้โห รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่เนื้ออะไรเอ่ยครับมาลุ้นพร้อมกัน รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนี่ครับลงยาธงชาตินะครับลงยาธงชาติโอ้โหเฉียงครับ ลงยาธงชาติเฉียงพี่เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันไหมเมื่อกี้เลขโค้ดเบอร์เลข8เลขรวยไปแล้วรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข10ครับนี่รายการนี้ขอที่250 บาทพอพี่เหรียญสวยๆครับ250 บาทพอนะครับต่อมาฮะรายการที่3ครับ รายการที่3เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ รายการที่3เป็นเนื้อทองแดงครับพี่ เลข code number นะครับหมายเลข21ครับ21ปีรายการนี้220 บาทพอพี่220 บาทคู่ละ400นะครับทักมาได้เลยนะครับนะนี่ฮะรายการที่3ต่อมาฮะรายการที่4ครับ รายการที่4เปิดมา นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินครับพี่ ต่อโค้ดเฮงพี่เพนจีวรนะครับโอ้โหสวยมาก คลาสสิกมากพี่นี่ฮะ เลขคนเบอร์21พี่รายการนี้ขอที่220พอนะครับ220 บาทพอพี่คลาสสิกนะสวยมากนะครับครับรายการที่4 220 บาทพอพี่นะครับ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหรายการที่5เนื้อเงินลงยาธงชาติครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข25ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข25ครับพี่นี่ฮะ ลงยาธงชาติพี่นะ 1,400 บาทเหมือนกันพี่ 1,400 บาทเหมือนกันพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่5เลยครับ นี่ฮะสวยๆพี่นี่ครับต่อมาฮะรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินแท้ซาตินครับ หน้ากากเงินแท้ซาตินนะพี่นะรายการนี้เนื้อมหาชนวน หน้ากากเงินแท้ซาตินลงยาจีวรพี่ เลขคนเบอร์หมายเลข26ครับนี่ฮะ รายการนี้ขอที่280 บาทนะครับ280 บาทนะครับพี่รายการที่26นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่27ครับ นะฮะรายการที่7นะครับ รายการที่7เปิดออกมาเป็นเนื้อทองประธานหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรพี่อุ้ย2หน้าฮะ เลขคนเบอร์25ครับ เหรียญ2หน้าเลขคนเบอร์25พี่รายการนี้ขอที่ นี่ครับ เหรียญ2หน้านะขอที่550พอพี่นะพิเศษหน่อยพี่550นะครับแบ่งปันให้นะครับนะ มาลุยกันต่อครับรายการที่8ครับ รายการที่8เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองประธานลงยานะฮะลงยาธงชาตินะครับฝังเพชรซีเซนพเก้า นี่ฮะเลข code number ครับ เลข code number พี่นะครับหมายเลข13ครับเนี่ย13นะครับเนี่ยโอ้โหทองประธานเงามาก นะครับรายการนี้ขอที่280 บาทพอพี่นะครับรายการที่8นะครับต่อมาฮะรายการที่9ครับ รายการที่9พี่เนื้อตะปูสังขวนอนสองหน้าครับโอ้โห สองหน้าออกเยอะพี่นี่ครับเนื้อตะปูสังขวนอนสองหน้าออกเยอะพี่ โอ้โหสวยมาก นี่ฮะ สวยงามครับพี่ นะครับไล่สีด้วยนะเลข code number อะไรพี่นะ เดี๋ยวแกะดูเลข code number กันพี่รายการที่9นะครับ เลข code number อยู่ตรงไหนครับพี่ <laughs> นะครับ ใครเห็นนะช่วยผมดูหน่อยนะ อยู่ตรงไหนพี่ นะครับเดี๋ยวพาไปก่อนเผื่อใครเห็นนะ เนี่ยรายการนี้นะ600นะพี่นะ600 บาทนะครับต่อมารายการที่10ครับเดี๋ยวผมไปนั่งดูเลขโค้ด รายการที่10เปิดมาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงพี่ นะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับพี่ นะฮะ รายการที่10พี่เลข code number หมายเลข18ครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับ280 บาทพอพี่280 บาทพอพี่รายการที่10นะครับนะ รายการที่11ครับพี่ รายการที่11เปิดมารับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ขอบขาวครับรายการนี้ครับรายการที่11นะครับขอที่220 บาทนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่12ครับ รายการที่22ครับ รายการที่เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะลงยาแดงพี่รายการนี้ก็220 บาทครับ นี่ฮะ220 บาทนะครับนะ รายการที่13ครับวันนี้เปิดทั้ง20องค์นะครับ EP นี้13ครับมาลุยครับพี่นะครับรายการที่13ครับ เปิดมาพี่โอ้โห13นะครับ 13ลงยาฟ้าพี่เนื้อ2กษัตริย์พี่คุยพื้นด้วยฮะ ยังสวยครับพี่นี่ฮะ โอ้โห เลขคนเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวหลักเดียวครับนะรายการที่13ขอที่300พี่ นะครับ300พอนะครับนะสวยๆ ต่อมาฮะรายการที่14ครับ รายการที่14เปิดออกมาพี่รายการที่เลขคุณเบอร์หมายเลข23ครับ เนื้ออาปาก้าลงยาม่วงขอบแดงครับเนี่ยฮะรายการนี้ขอที่250บาทพอพี่รายการที่14ครับต่อมาฮะรายการที่15ครับพี่ชาย รายการที่15นะครับโอ้โห เปิดออกมาเป็นเนื้อทองประธานครับพี่เลข code number ครับหมายเลขอะไรเอ่ยนะครับเลข code number หมายเลข16นะฮะ16พี่ฝั่งพลอยนพเก้านะครับนี่รายการนี้ขอที่280บาทพอพี่นะครับ280บาทพอพี่รายการที่15นะครับฝั่งพลอยนพเก้านะครับลงยาไล่สีนะครับสวยๆเลยนะฮะต่อมาฮะรายการที่16ครับ รายการที่16ครับ ทิ้งขยะไปครับ รายการที่16เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อทองแดงมันปูลงยาธงชาติหน้ากลักเพชรครับ นี่ฮะ โอ้โหทองแดงก็แพงได้เลขคุณเบอร์หมายเลข28ครับนี่ เลขคุณเบอร์หมายเลข28ครับนี่ฮะรายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่น้องที่300พอพี่นะครับ300พอพี่รายการที่16นะ16นะ ต่อมาฮะรายการที่17ครับ รายการที่17เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาไล่สีฟินิกซ์เลข code number หมายเลข17นะครับ17นะ นี่ฮะรายการนี้ขอที่250บาทพอพี่รายการที่7นะครับต่อมาฮะรายการที่18ครับพี่ชาย รายการที่18เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเนื้อกระไหลทองฝั่งเพชรสีแต้เต็มเหรียญฮะ โอ้โหพี่ รายการนี้ที่สุดจริงๆครับ รายการนี้ที่สุดจริงๆพี่เลข code number หมายเลข8นะครับเลขรวยฮะ เลข code number หมายเลข8ใช่ไหม สวยจัดพี่รายการนี้ เลข4ครับนี่ฮะ โอ้โห สวยจริงๆครับ สวยจริงๆพี่รายการนี้นะครับขอที่500บาทนะครับ500บาทพี่ชายสวยๆนะครับนะต่อมาฮะรายการที่19นะครับ รายการที่19ครับพี่ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้านะฮะลงยาเหลืองขอบแดงครับรายการนี้เลข code number หมายเลข11นะครับรายการนี้ขอที่250 บาทพอพี่จัดส่งฟรีครับนะต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่20ครับ รายการสุดท้ายรายการที่20ครับเปิดขึ้นมาพี่ ป้าบรายการนี้เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ลงยาจีวรต่อโค้ดเศรษฐีครับ ต่อโค้ดเศรษฐีครับเดี๋ยวมาดูเลข code number องค์นี้กันพี่ เลข code number องค์นี้ครับหมายเลข18ครับรวมกันที่9พี่โอ้โห นะครับรายการนี้นะรายการ20นะ220 บาทนะครับ220 บาทนะครับ นะวันนี้ก็ลองเลือกดูนะพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็มาขอบคุณที่พี่ท่านที่ติดตามด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับ